คราวนี้เราลองมาดูเมทริกซ์การนำของ element สามเหลี่ยมกันบ้างนะครับ element สามเหลี่ยมเนี่ยเราจะมีการกำหนดจุดต่อ ดังนี้นะครับก็คือให้ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเรียงกันในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ สมมุติว่าผมให้ หนึ่ง อยู่ที่นี่ สอง ก็จะต้องอยู่ทางนี้นะครับ และ สาม อยู่นี้ ทิศทางของการเรียงของมันจะอยู่ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ t x y จะเท่ากับ sigma i เท่ากับหนึ่งถึงสามของอะไรครับ ni ti ซึ่งไอตัว ni เนี่ย n หนึ่งเนี่ย เท่ากับ L หนึ่งนะครับเอ่อเป็นฟังก์ชันฐานหลักของตัว element สามเหลี่ยม ผมใช้ตัว n เนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น order สอง สาม ไปได้นะครับ เป็น order สอง เป็น order สาม อะไรเงี้ยมันไปได้เรื่อยๆ แต่ L เนี่ยมัน linear อย่างเดียวนะครับ linear อย่างเดียวก็คือเป็นเป็น order เป็นหนึ่งนะครับอ่าเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราใช้ element แบบ linear ธรรมดา เพราะฉะนั้น n ก็คือเท่ากับ L ก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง เอ นะครับ แล้วก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวก บี หนึ่ง เอ็กซ์ บวก ซี หนึ่ง วาย นะครับ ถ้าเขียนรวมๆกันเขาจะเขียนเป็น ni เท่ากับ li เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง เอ ai บวก bix บวก ciy แล้วไอตัว abc เนี่ยหายังไง นี่นะครับตัว abc ก็จะหาได้ตามสมการดังต่อไปนี้นะครับ อันแรกสุดเลยก็คือ สอง เอ เนี่ยเท่ากับ determinant ของตัวเมทริกซ์นี้นะครับ ก็คืออย่าลืมนะครับว่าเรามีพิกัดของจุด สาม จุดนะครับ เอาพิกัด x มาใส่ไว้ในคอลัมน์ที่ สอง พิกัด y มาใส่คอลัมน์ที่ สาม แล้วก็ไอตัวคอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยใส่เลขหนึ่งอย่างเดียวครับ เราหา det ของตัวนี้นะครับ determinant เนี่ยนะครับออกมาจะได้ สอง เอ อันนี้จบเลยนะครับ ก็แทนค่าตัวเลขเข้าไปนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ x กับ y เนี่ยมันเป็นตัวเลขหมดทุกตัวนะครับ ก็คำนวณออกมาได้ ทีนี้ไอตัว abc เนี่ย abc ก็จะเป็นลักษณะของการหาไอตัว cofactor ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาเรียกว่า cofactor นะครับ อย่าง a เนี่ย a เนี่ยหลักการของมันคืออะไรครับ a ก็คือคุณก็จะใช้ไอตัวนี้สมมติสมมุติคุณมี a จะหา a ใช่ไหมครับ ก็จะมี หนึ่ง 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 อย่างนี้ x หนึ่ง x สอง x สาม y หนึ่ง y สอง y สาม อย่าง a หนึ่งเนี่ยก็คือหาหาตัว cofactor ของตัวเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ของเราทำยังไงครับ ก็คือพอคุณเอาไอตัวเลขหนึ่งตัวบนเนี่ยเป็นหลักใช่ไหมครับ คุณก็ลบแถวลบคอลัมน์นี้ทิ้งไป คุณจะเห็นตัวนี้อยู่ถูกไหมครับ แล้วก็จะเห็นว่าไอตัว x สองอะไรเนี่ย x สอง y สองอะไรเนี่ยมันจะมาอยู่ที่นี่หมดเลยเห็นไหมครับ แล้วไอตัวลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งคืออะไรครับ ตรงนี้แถวที่หนึ่งแถวหนึ่งตรงนี้อะไรครับ หลักที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็เอาลบหนึ่งยกกำลังเนี่ยแถวที่เท่าไหร่บวกกับหลักที่เท่าไหร่เอาตัวเลขมาบวกกัน เพราะฉะนั้นไอตัวถัดมาเนี่ยตัวถัดมามันก็เลยกลายเป็นแถวสองใช่ไหมครับ ถัดมาเป็นแถวสองหลักที่หนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็เราก็ปิดนะครับ ถ้าเราปิดเนี่ยอ่ะผมลบตรงนี้ลบ stroke นี้ทิ้งไป เห็นไหมครับ อ่าลบ stroke นี้อีกนะครับ ทีนี้ถัดมาเนี่ยตัวที่สอง เอ สอง เนี่ยคุณก็ลบตรงนี้ทิ้ง ลบตรงนี้ทิ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง x สาม y สาม แล้วก็หา determinant แล้วก็ไอ้ลบหนึ่งยกกำลังเลยเนี่ยก็เอาแถวสองบวกหลักหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งยกกำลังสามนะครับทำนองเดียวกันตัว b อ่ะ บี หนึ่ง ดู บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ก็จะใช้หลักการแบบเดียวกัน แต่ว่ามาดูที่ตัว x ตรงนี้ ถ้าจะหา บี หนึ่ง ก็คือเอาตัว x หนึ่ง ตรงนี้เป็นหลักใช่ไหมครับ เราก็ลบทิ้งแถวนี้ ลบทิ้งคอลัมน์นี้ เห็นไหมครับ มันจะเหลืออะไรครับ มันก็จะเหลือเลขหนึ่ง เหลือ y สอง เหลือเลขหนึ่ง แล้วก็เหลือ y สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองนะครับ ก็คือแถวหนึ่ง แถวหนึ่ง แล้วก็หลักที่สอง เนี่ยก็หาไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือตรงนี้มันเนื่องจากมันง่าย ไอตัว element แบบสามเหลี่ยมเนี่ยมันง่ายนะครับ เราสามารถพิมพ์เป็นสูตรสำเร็จได้เลยในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่ว่าถ้ามันเป็น element เป็นแบบทรงเหลี่ยมสี่หน้าในสามมิติ มันจะเป็นเมทริกซ์ใหญ่ มันจะเป็นสี่คูณสี่และทีนี้เวลาคุณปิดอย่างเงี้ย มันจะมันจะยังเป็น determinant ของเมทริกซ์สามคูณสามอันนั้นเราใช้โมดูลไอ้ NumPy ของ Python ช่วยดีกว่าครับ ยังไม่ต้องไม่ต้องมาพิมพ์สูตรให้มันยุ่ง ก็เรียกให้มันหา determinant แล้วก็จบเลย แต่ตรงเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นสูตรที่ออกมาง่ายๆ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันออกมาเป็นสูตรสำเร็จง่ายๆ อย่างเงี้ยเราก็พิมพ์สูตรพวกนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเรียกมันออกมาให้หา determinant ตรงนี้ผมก็ก็ข้ามไป เพราะนั้น format ของมันก็จะเป็นอะไรครับ format ของมันก็จะเป็น ni อ่ะทวนอีกทีนะครับ เท่ากับ li เท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วน สอง เอ แล้วก็เป็นอะไรครับ ai บวก bi x บวก ci y นะครับ อย่างนี้ออกมาเนี่ยก็ i ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ย้อนกลับไปอ่าพอย้อนกลับมาตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไอตัวพจน์แรก สมมุติว่าเราใช้ n เท่ากับหนึ่งเอ้ยใช้ใช้ i เท่ากับหนึ่งก็คือ n หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นของ n หนึ่งเป็นไงครับ ตรงนี้ก็ ออกมาก็จะเป็น integrate ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ omega e ใช่ไหมครับอ่าถัดมาผมเอา k ไว้ข้างหน้าเลยนะครับเอ่อมันจะเป็นคูณกับนี่ครับ gradient n หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ t หนึ่งนะครับ gradient ของ n สอง t สอง แล้วก็ gradient ของ n สาม t สามนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ มีบวกอีกตัวหนึ่งก็ k อ่ะ ตรงนี้จะเป็น n หนึ่งเทียบ y นะ gradient n หนึ่งในแนวแกน y ตรงนี้ก็ diff ไป gradient ในแนวแกน y หมดเลยนะครับ ก็จะมีแค่ สาม ตัวนะครับ เพราะตอนนี้เรามี สาม node แค่นั้นเองใน element ของเรา นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ใส่กรอบให้มันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ T D omega E แบบนี้ ทีนี้ถ้าเราทำทั้งเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม หมดเลยละครับ ถ้าทำเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม หมดเลยเนี่ย แถวนี้ เอ็น หนึ่ง แถวนี้ เอ็น สอง แถวนี้ เอ็น สาม ใช่ไหมครับ นี่มันกลายเป็นอะไรครับ integrate อ่ะผมเขียนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ K เหมือนกันหมดดึงมาไว้ข้างนอกนะครับ ในกรณีที่ K มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ K มันของใครของมันตามแกน x แกน y คุณก็คุณก็ค้าง K ไว้ข้างในนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมาก อันนี้อันนี้ K มันเหมือนกันผมดึงออกมาไว้ข้างนอก เท่านั้นเองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ ก็จะมี สาม คู่ใช่ไหมครับ อ่า เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง บวกกับ อ่า นี่ก็ เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เหมือนกันนะครับ อย่าลืมมันต้องมันต้องบวกนะ เออ โทษทีตรงนี้ต้องคูณแล้วไม่ใช่บวก อ่า เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง คูณกัน แล้วก็อะไรครับ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง อ่า ตรงนี้ก็ เอ็น หนึ่ง ก็เป็น gradient แกน y เออ เอ็น หนึ่ง ก่อนสิครับ ไม่ใช่ เอ็น สอง ขึ้นก่อน เอ็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอ็น สอง แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สาม y ตรงนี้ y นะ โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นเวกเตอร์ก็จะเป็น t หนึ่ง t สอง t สาม อ่าอย่างนี้นะ แล้วก็อะไรครับ t d omega พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถัดมาถ้าเป็น เอ็น สอง แล้วครับ ตำแหน่งที่เปลี่ยนก็จะเป็นแค่ที่แรกที่เดียวอย่างนี้ ผมเขียนตำแหน่งที่มันเปลี่ยนนะครับเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่เปลี่ยนมีแค่นี้นะครับ ที่เหลือเขียนเหมือนเดิมหมดเลยนะครับสำหรับ เอ็น สาม ก็ผมไม่เขียนแล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ แล้วผลลัพธ์ของการ integrate ตรงนี้เอ่อมันก็จะใช้สูตรสำเร็จ มันมีสูตรสำเร็จด้วยนะครับ แต่สูตรสำเร็จเนี่ยรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะ ออกมาได้สูตรเป็นอะไรครับ อ่ะ ออกมาได้สูตรตามนี้นะครับ ก็เป็นผมเขียนเป็น บี หนึ่ง บี หนึ่ง บวก ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง บี สอง บวก ซี หนึ่ง ซี สอง ออกมาเป็นสมาชิกไอ้ตรงนี้เก้าตัวเป็นสามคูณสาม จริงๆ ไอ้สูตร integrate มันก็มีอีกนะครับ ก็เป็นอะไรครับ เป็น integrate ของอะไรครับ แอล หนึ่ง ยกกำลังอัลฟา แอล สอง ยกกำลังเบต้า แอล สาม ยกกำลังแกมมา แล้วก็ d อย่างเงี้ยนะ d โอเมก้าเนี่ย สูตรมันเป็นอย่างนี้นะครับ เท่ากับอะไรครับอัลฟา fac เบต้า fac แกมมา fac อันนี้เผื่อไปเผื่อไปเจอสูตรที่มันเป็นออเดอร์สูงๆ แล้วมันจะติดเป็นพวก L ยกกำลังนะครับ แล้วก็ตัวส่วนก็จะเป็นอะไรครับอัลฟาบวกเบต้า บวกแกมมาบวกสอง factorial คูณกับ สอง เอ อันนี้อย่าลืมนะคูณกับ สอง เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาหาออกมาแล้วเนี่ยก็ก็จะต้องต้องมีเลข สอง มาคูณด้วยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็น สาม มิติรู้สึกจะเป็นเป็น หก วี นะครับ เป็น หก วี เป็นเป็น หก คูณ volume นะครับ น่าจะเป็นสูตรนี้นะครับ เอาล่ะ ดังนั้นเราก็ได้เมทริกซ์การนำของของตัวของตัว element สามเหลี่ยมแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันมีตัว A พื้นที่มาหารอยู่นี้ด้วยนะครับ ส่วนตัว K ตัว T ก็ก็เหมือนกับ element สี่เหลี่ยมนะครับ K เป็นสภาพนำความร้อน T คือความหนา ซึ่งใช้ความหนาที่ centroid ได้ในกรณีที่ความหนามันเปลี่ยนแปลงไม่มาก ไม่รวดเร็ว ไม่ฉับพลัน ก็ใช้ยังใช้โมเดลเป็น สอง มิติได้นะครับ ส่วน A ก็เป็นพื้นที่ของ element นะครับ